สวัสดีครับชาวศิริราชชาวมหิดลทุกท่านและก็ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสถานการณ์ในวันนี้มันมีอะไรที่แตกต่างไปจากในช่วงที่ผ่านมาเยอะพอสมควร และผมคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือถ้าพวกเราคนไทยได้เข้าใจสถานการณ์ที่แท้จริงได้ข้อมูลที่ถูกต้อง เราคงจะสามารถร่วมกันฟันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้ ผมขอเริ่มด้วยคำเตือนขององค์การอนามัยโลกคำเตือนนี้ออกมาเมื่อวันที่ 20 เมษายนที่เพิ่งผ่านมานี้เองนะครับที่มาบอกว่ามีการเฝ้าติดตามการเปลี่ยนแปลงของอุบัติการณ์ของการติดเชื้อโควิด -19 พร้อมกับอัตราการเสียชีวิต สิ่งหนึ่งที่เขาเริ่มมาส่งสัญญาณคือว่า 8 สัปดาห์ต่อเนื่องที่อุบัติการณ์ของการเกิดการติดเชื้อโควิด -19 ในคนใหม่ ในพลโลกใหม่ มีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันอัตราการเสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง 5 สัปดาห์ องค์การอนามัยโลกเฝ้าติดตามเรื่องนี้อยู่ระยะเวลาหนึ่งและถึงจุดที่คิดว่าจะต้องมาเตือนโลกทั้งใบละ มีปัจจัยหลายอย่างที่องค์การอนามัยโลกเข้ามาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในโลกใบนี้ ส่วนหนึ่งทั่วโลกเราเริ่มเห็นว่าอุบัติการณ์ของโควิด -19 เจอมากขึ้นในคนอายุน้อยลงซึ่งเขาเชื่อว่าส่วนหนึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับการที่ผู้สูงอายุได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็ป้องกันตัวเองโดยการอยู่กับที่เราอยู่ในบ้าน ผมขออนุญาตให้เราดูตัวเลขนี้นะครับว่าในช่วงประมาณแถว ปีที่แล้วคงนึกออกนะครับวิกฤตโควิด -19 เนี่ยเราเริ่มประมาณแถว กุมภาพันธ์มีนาคมแล้วตัวเลขมันก็เริ่มมีการค่อยๆเพิ่มขึ้นนะตัวจุดผกผันที่สำคัญเลยคือประมาณแถวเดือนกันยายนปีที่แล้ว ที่เริ่มมีการพบมีการกลายพันธุ์และเกิดสายพันธุ์ใหม่ๆซึ่งทำให้การเกิดการก้าวกระโดดของจำนวนการติดเชื้อ เป็นหนึ่งในเหตุผลที่สหราชอาณาจักรตัดสินใจต้องรีบฉีดวัคซีนอย่างรวดเร็ว เพื่อให้เข้าใจได้ดีขึ้นผมนำกราฟนี้เป็นกราฟที่ออกมาจากองค์การอนามัยโลกภายใน1สัปดาห์7วัน อัตราการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วยใหม่นะครับเพิ่มขึ้นเป็นอย่างไร และหลังจากที่เริ่มมีการฉีดวัคซีนสิ่งที่เริ่มเกิดขึ้นคือทุกอย่างดูเหมือนดีขึ้นอันนี้เป็นกราฟทุกๆ7วันนะครับเป็นกราฟทุกๆสัปดาห์ต่างกับเมื่อกี้นั่นไล่เรียงวันอันนี้ทุก7สัปดาห์แต่จะเห็นว่าคล้ายคลึงกัน นะครับแล้วก็เช่นเดียวกันพอไปสัปดาห์แรกของเดือนมีนาคมเริ่มเกิดเหตุการณ์แล้วว่ามันเริ่มมีการกลับขึ้นมาเหมือนกันอัตราการเสียชีวิตที่สะสมเราเริ่มเห็นว่ามันตีคู่ขนานกันแหละจำนวนคนไข้ที่เยอะขึ้นก็เริ่มมีจำนวนผู้เสียชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นมาดูวันนี้ครับณวันนี้เพียงแค่3สัปดาห์ให้หลังจากวันที่2มาวันที่26ตอนนี้จะเห็นว่าเส้นที่จำนวนต่อวันที่มันเยอะขึ้นเนี่ยมันเกินเลยรอบที่ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็มันยังมีแนวโน้มว่ายังไต่ขึ้นอีก นะยังไต่ขึ้นอีกองค์การอนามัยโลกออกมาเตือนนะครับอาวุธที่ดีที่สุดที่โลกใบนี้จะต่อสู้กับไวรัสตัวนี้คือฉีดวัคซีนให้เร็ว วัคซีนมีหลากหลายยี่ห้อมาแล้วประสิทธิภาพอาจจะแตกต่างกันบ้างแต่ว่าเพียงพอดังนั้นวัคซีนอะไรก็ได้ฉีดให้เร็วแล้วก็กระจายในจำนวนคนให้มากเพื่อให้ทันกับการกลายพันธุ์ของไวรัส สหรัฐอเมริกาในเวลานี้ นี่คือกราฟล่าสุดของวันที่ 26 ผมต้องการย้ำตัวเลขนี้นะครับให้ดูตัวเลขนี้ ขณะนี้อเมริกาฉีดไปแล้วถึง 41.8% ของประชากรสิ่งที่เราได้เห็น ก็คืออัตราการเพิ่มขึ้นของคนผู้ป่วยติดเชื้อมันเริ่มลดลงให้เห็นชัดเจนในอินเดียนั้นมีการฉีดวัคซีนครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมาถือว่าช้าทีเดียว ดูนะครับจนถึงณวันนี้จนถึงณวันที่ 26 เมษายนที่เพิ่งผ่านมา จาก 15,000 คนต่อวันกลายเป็น 300,000 เกือบ 320,000 คนต่อวัน มีการฉีดวัคซีนไปแล้วทั้งหมด 140 ล้านโดส ต่อวันนี้ฉีดประมาณ 2.6 ล้านโดสต่อวัน จนถึงณวันนี้อินเดียฉีดวัคซีนไปแล้ว ประชากรอินเดียที่ได้รับวัคซีนอย่างน้อย 1 โดสอยู่ที่ตัวเลข 8.7% เอง มีที่ได้ครบตามกำหนดแล้วแค่ 1.6% นี่คือสิ่งที่คงจะอธิบายปรากฏการณ์เหล่านี้ได้ในระดับหนึ่งประเทศที่รับการชื่นชมมากว่าเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในการควบคุมโควิด -19 ก็คือประเทศอิสราเอล เขาตัดสินฉีดวัคซีนเพราะเนื่องจากกราฟรอบแรก และพอเริ่มไต่ขึ้นอิสราเอลตัดสินใจเลยว่าจะฉีดทั้งประเทศ จนถึงณวันนี้อิสราเอลมีผู้ป่วยใหม่ต่อวันเหลือแค่ 83 คน จาก 2,700 คนเหลือ 83 คนต่อวัน อัตราการเสียชีวิตก็เช่นเดียวกันวันที่เริ่มมีการฉีดวัคซีนครั้งแรกมีอัตราเสียชีวิต 17 คนต่อวัน เมื่อวานมีเสียชีวิตแค่คนเดียว อิสราเอลฉีดวัคซีนไปแล้วทั้งหมด 10 ล้านโดสประชากรทั้งหมด 8.8 ล้านคน ฉีดไปแล้ว 10 ล้านโดสก็เฉลี่ยวันหนึ่งก็ประมาณ 10,000 โดส มีประมาณ 59% ของประชากรได้รับ 1 โดส 55% ครบโดสเรียบร้อยแล้วก็ถือเป็นประเทศที่ถือว่าเยอะที่สุดในเวลานี้ ตอนนี้ข้อพึงระวังของประเทศไทยณวันนี้โลกกลับมาสู่วิกฤตโควิด -19 อีกเรียบร้อยแล้วเราจะสบายๆไม่ได้แล้วนะครับเมื่อทั่วโลกร้อนแบบนี้โอกาสที่สิ่งเหล่านี้จะเข้ามาประเทศไทยก็ไม่ได้ลดลงแน่มีการกลายพันธุ์ของไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์นี้บางส่วนเข้ามาในประเทศไทยแล้ว อันนี้ที่เราต้องระวังนี่คือข้อพึงระวังข้อแรกที่ผมเตือนไปแล้วเมื่อกี้ ข้อพึงระวังข้อที่2ที่ผมอยากเข้ามาในเวลานี้ รอบนี้เราพบมีผู้ป่วยหนักมากขึ้นชัดเจน ผมขออนุญาตให้ข้อมูลจากในศิริราชเองนะครับว่า ในเวลานี้ประมาณ1 ใน 4 ของคนไข้ที่มารักษาในศิริราชเป็นคนไข้ที่เข้ามาพร้อมกับมีปอดอักเสบเรียบร้อยแล้ว นะครับขณะนี้คนไข้ของเราที่อยู่ ในห้องผู้ป่วยหนักของเราขณะนี้จำนวนคนไข้ที่ต้องใส่ท่อหายใจใส่เครื่องช่วยหายใจนี้เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ไอ้สิ่งเหล่านี้ที่มันเพิ่มมากขึ้นมันส่งผลให้อัตราการเสียชีวิตเพิ่มขึ้น เราจะเริ่มเห็นอัตราการเสียชีวิตที่เป็นตัวเลข2หลัก คนไข้ที่มีอาการรุนแรงจนถึงที่เสียชีวิตรอบนี้เราก็เริ่มเห็นในคนอายุน้อยลงเพราะฉะนั้นผมอยากขออนุญาตย้ำนะครับอย่าคิดว่าฉันอายุไม่เยอะฉันคงไม่เสียชีวิตท่านก็เลยไปสนุกสนานผมยืนยันอีกครั้งนะครับว่าหลายคนที่เสียชีวิตที่อายุไม่เยอะนักเสียชีวิตภายใน 7-10 วันเท่านั้นเนื่องจากผู้ป่วยหนักเพิ่มมากขึ้นความต้องการผู้ป่วยในหอผู้ป่วยวิกฤตก็เพิ่มมากขึ้นตอนนี้โรงพยาบาลใหญ่ๆหลายๆแห่งตอนนี้เราต้องเพิ่มจำนวนเตียงผู้ป่วยวิกฤตเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับกับความต้องการ แต่ต้องเรียนนะครับเตียงอาจจะขยายได้แต่คนที่จะมาดูแลไม่ได้ขยายได้ง่ายๆหมายความว่าผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลผู้ป่วยหนักเนี่ยมันไม่สามารถเพิ่มขึ้นในเวลาอันสั้น ขณะเดียวกันยาที่มีการใช้ ยาจนถึงณวันนี้ทั่วโลกเรายังไม่มียาใหม่ๆที่ได้ผลชัดเจนมาจัดการกับโควิด -19 แต่นึกภาพนะครับเมื่อกี้ผมให้ดูแล้วแต่ละประเทศเมื่อเพิ่มขึ้นยังไงขณะนี้ไกลๆคือมีการแย่งยากันแล้ว นะเรารู้ว่ายาพวกเหล่านี้พาวิพิลาเวียเป็นตัวอย่างต้องให้เร็ว ถ้ารอจนเป็นเยอะให้ยาก็ไม่ได้ประโยชน์ฉะนั้นการใช้ยาจะเพิ่มมากขึ้นการจัดการให้มียาในประเทศใดประเทศหนึ่งไม่ง่ายเหมือนเดิมแล้วเพราะจะเริ่มมีการแยก ทรัพยากรเมื่อจำนวนของแค่เยอะขึ้นทรัพยากรอาจจะไม่เพียงพอกับความต้องการไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรด้านคนก็ดีหรือทรัพยากรด้านอุปกรณ์ผมยกตัวอย่างนะครับ โควิด -19 เวลามันรุนแรงมันจู่โจมระบบทางเดินหายใจบางทีเครื่องช่วยหายใจธรรมดาก็เอาไม่อยู่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจชนิดพิเศษ ที่สามารถจัดการในรายที่หนักๆได้ซึ่งแบบนี้ไม่ได้มีพร้อมเสมอ ประเทศไทยเรามีเครื่องช่วยหายใจกระจายตามที่ต่างๆได้ค่อนข้างดีแต่ในรายที่หนักจริงๆบางทีเนี่ยเราต้องการเครื่องอุปกรณ์ที่พิเศษจริงๆที่จะจัดการกับมันผมเอากราฟนี้จริงๆสไลด์แผ่นนี้เป็นสไลด์ที่ได้เคยนำเสนอตั้งแต่ปีที่แล้ว ว่าเราแบ่งยุทธศาสตร์ในการจัดการกับโควิด -19 เป็น2ส่วน เราเรียกว่ายุทธศาสตร์ต้นน้ำกับยุทธศาสตร์ปลายน้ำ ยุทธศาสตร์ปลายน้ำก็คือยุทธศาสตร์ที่จัดการกับคนไข้ที่เจ็บป่วยแล้วมานอนในโรงพยาบาล เป้าหมายใหญ่ๆคือลดการเสียชีวิต เพิ่มอัตราการกลับบ้านอัตราการหาย บุคลากรด้านสุขภาพก็เป็นบุคลากรกลุ่มใหญ่แหละที่จะรับผิดชอบกับยุทธศาสตร์ด้านนี้ ไม่ใช่เฉพาะแพทย์พยาบาลอย่างเดียวนักเทคนิคการแพทย์ซึ่งต้องตรวจแลบจำนวนเยอะๆกายภาพบำบัดจิปาถะทั้งหลายที่ต้องระดมกันเรามาช่วยกัน แต่ที่สำคัญคือยุทธศาสตร์ต้นน้ำ ยุทธศาสตร์ต้นน้ำคือทำอย่างไรให้คนติดเชื้อใหม่น้อยลง ถ้ายุทธศาสตร์ต้นน้ำไม่ประสบความสำเร็จคือคนติดเชื้อเยอะๆและคนเหล่านั้นทะลักเข้ามาในโรงพยาบาลยุทธศาสตร์ปลายน้ำก็ไม่สำเร็จ ผมขอความกรุณาเลยนะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่บุคลากรด้านสุขภาพอย่างเดียวไม่มีใครคนใดคนหนึ่งที่สามารถทำให้อัตราการติดเชื้อต้นทางลดลงถ้าคนไทยเราไม่ช่วยกันผมย้ำตรงนี้และการทำสิ่งเหล่านั้นได้ต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้ครับจิตสำนึก ความรับผิดชอบวินัยมาตรการเป็นสิ่งช่วยเสริมแต่ถ้ามีมาตรการออกมาแต่ไม่ช่วยกันทำไม่มีจิตสำนึกที่ดีผมคิดว่ายาก แล้วเราจะพบว่ารอบนี้การติดเชื้อใหม่รอบนี้เกิดจากสถานที่บางที่ที่ไม่พึงไปกิจกรรมบางอย่างที่ไม่พึงกระทำแต่เพราะทำแล้วสุดท้ายตอนนี้เมื่อเกิดปัญหาขึ้นเอาเป็นว่าเราไม่กลับมาย้อนหลังไม่มานั่งตำหนิกันแต่ขอความกรุณาว่าจากนี้เป็นต้นไปเราต้องช่วยกันยุทธศาสตร์ต้นน้ำประสบความสำเร็จมากขึ้นเท่าไหร่ยุทธศาสตร์ปลายน้ำก็มีความปลอดภัยมากขึ้นเท่านั้นข้อพึงระวังถัดไปคือการลักลอบข้ามแดนหลุดพ้นจากกระบวนการกักกันจนถึงว่าวันนี้อันนี้ต้องระวังเลยนะครับเรามีคนที่ลักลอบข้ามชายแดนเข้ามาสู่ประเทศไทยทำให้เกิดการแพร่ระบาดที่รุนเพราะฉะนั้นการที่ปล่อยเข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้เชื้อเข้ามาในประเทศไทยที่สำคัญมากกว่านั้นอีกอาจจะนำสายพันธุ์กลายพันธุ์เข้ามาในประเทศไทยฉะนั้นต้องช่วยกันนะครับต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตา ผู้มีอำนาจหน้าที่ก็ช่วยป้องกันอย่าให้คนเหล่านี้ข้ามแดนเข้ามาสิ่งที่ต้องพึงระวังต่อไปคือวัคซีนผมย้ำไม่ใช่ผมอย่างเดียวองค์การอนามัยโลกก็ย้ำวัคซีนคือเครื่องมือที่สำคัญที่สุดในการจัดการกับการแพร่ระบาดและอย่างน้อย 25% ของคนในประเทศใดประเทศหนึ่งได้รับการฉีดวัคซีนอย่างน้อย1เข็มถึงจะเริ่มเห็นผล ฉะนั้นการฉีดเร็วฉีดมากมีความสำคัญและผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับยืนยันว่าจนถึงณวันนี้ 1,009 ล้านโดสที่ฉีดทั่วโลกยืนยันแล้วว่าวัคซีนไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็แล้วแต่ที่องค์การอนามัยโลกรับรองให้สามารถใช้ได้ในสถานฉุกเฉินเนี่ยมีความปลอดภัย โดยเฉพาะวัคซีนที่นำมาใช้ในประเทศไทยในเวลานี้มีความปลอดภัยอย่ารีรอที่จะรีบฉีดวัคซีนยิ่งฉีดเร็วขึ้นเท่าไหร่ความปลอดภัยก็เร็วขึ้นเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งข้อพึงระวังผมขออนุญาตใช้ตรงนี้เพื่อกลับมาเตือน ความเสี่ยง4ประการที่เกิดขึ้นพร้อมกันนั่นคือความเสี่ยงที่น่ากลัวเสมอ นะครับสงกรานต์ที่ผ่านมาคงเป็นการตอกย้ำสิ่งที่ผมพยายามพูดตลอดเวลา ความเสี่ยง4ประการคือบุคคลเสี่ยงสถานที่เสี่ยงกิจกรรมเสี่ยงและช่วงเวลาเสี่ยง ช่วงเวลาเสี่ยงก็คือช่วงเวลาที่มีการหยุดยาวเพราะมันจะทำให้3เสี่ยงแรกมีความน่ากลัวมากขึ้น อันนี้มีความจำเป็นผมก็อยากให้บทเรียนที่ผ่านมาเป็นบทเรียนเตือนพวกเราทุกคนนะครับว่าจากนี้ไปอย่าทำซ้ำเลย ส่วนนี้เป็นส่วนที่ผมจะย้ำเรื่องความปลอดภัยของวัคซีนไม่ใช่ผมพูดคนเดียวนะครับอันนี้เป็นสถาบันในอเมริกาที่กลับมาเพราะในอเมริกาก็ฉีดแล้วเป็นล้านละเป็นร้อยร้อยล้านโดสก็ยืนยันกลับมามีการศึกษาว่ามีความปลอดภัยยังไงมีกลไกในการเฝ้าติดตามทุกคนที่ฉีดวัคซีนมีภาวะแทรกซ้อนอะไรยังไงบ้างในอเมริกาหน่วยงานนี้พบเลยนะครับว่าและในอเมริกายังยืนยันนะครับว่ายังไม่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตที่ยืนยันว่าเป็นจากตัววัคซีนเองโดยตรงอันนี้คือยุโรปก็ออกมาเมื่อวันที่18 มีนาคมวันที่หน่วยงานกลางของยุโรปก็คือว่า EMA คือ European Medicine Agency ออกมาแถลงข่าวเรื่องการลงไปติดตามดู AstraZeneca วัคซีนที่มีการฉีดแล้วบอกว่าเกิดลิ่มเลือดต่างๆเหล่านี้ ก็มีการยืนยันว่าศึกษาทั้งย้อนหลังศึกษาทั้งไปข้างหน้าจำนวน10 กว่าล้านโดสที่ฉีดแล้วเป็นยังไงยังไงบ้างก็ยืนยันกลับมาว่าปลอดภัยแล้วนะวันนี้หลายประเทศก็กลับมาฉีดวัคซีนนี้ไปแล้วสี่เสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวังสี่เสี่ยงนี้เมื่อไหร่เกิดขึ้นพร้อมกันแล้วก็อันตรายเพราะการแพร่ระบาดจะเกิดขึ้นเทศกาลที่มีวันหยุดยาวคือเทศกาลเสี่ยง นะครับฉะนั้นเทศกาลเมื่อเกิดเทศกาลเหล่านั้นก็ต้องลดความเสี่ยง3อันที่เหลืออย่าให้เกิดขึ้นพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นการหลีกเลี่ยงไปอยู่ในที่ที่คนหนาแน่นอันนี้มีความสำคัญการไม่รักษาระยะห่างระหว่างบุคคล นะการอยู่ในพื้นที่ปิดการไม่ใส่หน้ากากการพูดจาตะโกนใส่กันการสัมผัสกับบุคคลเสี่ยงและไม่มีมาตรการป้องกันตัวนี้น่ากลัว แล้วก็การฉีดวัคซีนผมย้ำอีกครั้งถึงแม้ฉีดวัคซีนไปเรียบร้อยแล้วยังต้องทำมาตรการส่วนบุคคลใส่หน้ากากรักษาระยะห่างอยู่อย่ารีรอที่จะไปตรวจถ้าคิดว่าไม่มีอาการหลายคนเข้าใจผิดนะครับและหลายคนบอกไม่ไปตรวจเพราะไม่มีอาการแต่คนที่ไม่มีอาการและมีเชื้ออยู่นั่นคือคนที่น่ากลัวที่สุดเพราะท่านจะแพร่กระจายเชื้อผมย้ำถ้าเกิดสงสัยเช่นเราไปเจอกับคนเพื่อนมาแล้วบอกว่าเพื่อนตรวจเจอถึงแม้ถ้าไม่มีขอให้รีบไปตรวจเมื่อตรวจเสร็จเรียบร้อยหากโชคร้ายเผอิญบวกก็ขอให้เข้ารับการตรวจรักษาเข้ารักษาในสถานที่ที่กำหนดผมย้ำไม่ใช่เพื่อตัวท่านเองแต่เพื่อครอบครัวที่ท่านรักและเพื่อสังคมเพื่อประเทศ เข้ารับการฉีดวัคซีนตามกำหนด เพื่อ ประโยชน์ทั้งตัวท่านเองและประโยชน์กับประเทศ ผมฝากช่วยกันหยุดโควิดไม่อยู่กันใกล้ชิดร่วมกันใช้สิทธิ์ฉีดวัคซีนและข้อสุดท้ายผมขออนุญาตใช้เวทีนี้มีคนแอบอ้างบุคคลสำคัญสำคัญหลายๆคนรวมทั้งตัวผมเองด้วยแอบอ้างและนำไปโฆษณาอะไรบางอย่างเพื่อผลประโยชน์แอบแฝงผมขอความกรุณาท่านเหล่านั้นเลิกหลอกคนไทยกันเองเลิกทำร้ายกันเองเถอะ เพราะของบางอย่างที่ท่านนำเสนอนั้นไม่มีหลักฐานทางวิชาการไม่ได้ประโยชน์แต่ถ้าคนเขาเชื่อแล้วเอาไปทำเรากำลังทำร้ายคนไทยด้วยกันเองขอความกรุณาหยุดการแอบอ้างบุคคลผมขออนุญาตใช้เวทีนิดนึงนะครับผมไม่มีการเผยแพร่คลิปเสียงออกไปโดยเด็ดขาด เมื่อไหร่ที่จะมาให้ข้อมูลกับประชาชนจะมาพร้อมกับหน้าตานี้ท่านจะได้ยินเสียงกับหน้าตาโดยตรงนั้นเมื่อไหร่มีแต่คลิปเสียงอย่างเดียวขอให้ เลิกส่งแล้วก็ขอให้เชื่อเลยว่านั้นไม่เป็นความจริง โอเคนะครับขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิด -19 ครับสวัสดีครับ